ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าอาจจะเป็นเรือทั่วไปนะครับ แต่ลองซูมดูดีๆครับ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย และที่เห็นอยู่ในรูปภาพนะครับ ก็คือกลุ่มคนไนจีเรียนะครับที่พยายามหลบหนีเข้าที่ฝั่งยุโรปนั่นเอง ซึ่งเขาได้แอบปีนขึ้นไปบนหางเสือของเรือขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่กันแบบนี้ครับ สิบสี่ วันเลยนะครับ ด้วยระยะทางกว่า ห้าพันหกร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ไม่รู้อยู่กันไปได้ยังไง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรือลำนี้เขามีเส้นทางไปที่บราซิลนะครับ ไม่ใช่ยุโรป และจากคำสัมภาษณ์ที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ของคนที่รอดชีวิตนะครับเขาบอกว่าเขาปีนขึ้นไปเขาเจอคนอยู่ตรงนั้นสามคนอยู่แล้วนะครับ และพอเรือเนี่ยล่องไปได้ประมาณ สิบ วันครับ อาหารแล้วก็น้ำของเขานั้นหมดลงกันครับ แต่พวกเขาก็ยังอดทนอยู่กันได้นะครับ แล้วก็วิธีการที่เขาอยู่กันเนี่ยก็คือ เขาจะต้องสลับกันเฝ้าเวรยามครับ อีกคนนึงต้องไปนอนเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด แล้วอีกสองคนต้องมานั่งดูลาดราวนะครับ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ และเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนี้ครับเพื่อที่จะหนีความยากจนไปหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้มีคนทำแบบนี้แล้วก็ success ครับ เขาสามารถไปถึงที่จุดหมายปลายทางได้ประมาณ ยี่สิบ คนครับทำให้ชาวบ้านนิยมทำตามกันมากเลย แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าวิธีการแบบนี้ทำให้ผู้คนนั้นเสียชีวิตไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับ และทาง Logistic Man ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับที่จะแอบปีนขึ้นไปแบบนี้ เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับ ก่อนจากไปวันนี้ครับ Logistic Man มีงานสุดยอดสัมมนาที่จะมาแนะนำทุกท่านได้รับชมกันนะครับ Drive to สองพันยี่สิบห้า Thailand Logistics Trend นะครับ เตรียมความพร้อมอย่างถูกต้องเพื่อที่ดำเนินธุรกิจอย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพนะครับในวงการโลจิสติกเรา ใครสนใจอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนได้เลยครับ มีสิทธิพิเศษมากมายพร้อมรอคุณอยู่ในงานนะครับ และใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยนะครับ สวัสดีครับ